คุณนกต่อแถวอะไรกันนะ ยินดีต้อนรับ ขอบคุณที่มานะครับ รออยู่เลยครับ เชิญทางนี้ครับ สวัสดีจ้ะ เจอกันอีกแล้วนะ ตื่นเต้นจัง ฉันก็เหมือนกัน โล่งอกมาทันจนได้ ฉันก็รอเธออยู่เลย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ มาแต่งตัวให้สวยกันเถอะ แต่งให้เนียบเลยนะ แหกแหกวิ่งมาหรือเนี่ย เหนื่อยแย่เลย ทุกท่านครับ กรุณาตั้งตารอเลยนะครับ กรุณาอย่าจิกเสานะครับ หนวกหูชะมัดเลย ทำอะไรสักอย่างสิ นี่นาย ป๊อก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  เกิดอะไรขึ้นหรือครับ เขาเลียนเสียงน่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ เหมือน ไข่ของคุณออกมาแล้วครับ ข้างหลังเธอน่ะ ดูสิ ดูสิ ฮูกฮูกสำเร็จแล้ว ยินดีด้วยนะ เล็บติดเชือกสินะ แย่เลยทีนี้ ใจเย็นๆนะ ใครก็ได้ช่วยด้วย จะช่วยแกะออกให้เดี๋ยวนี้แหละครับ ซุ่มซ่ามจริงๆเลย เหล่านกพากันต่อแถว ปลายทางของการต่อแถวครั้งนี้จะมีอะไรรออยู่กันนะ มาสนุกกับการต่อแถวครั้งใหม่ไปพร้อมๆกับนกนานาชนิดทั้ง 50 ตัวกันเถอะ คุณนกต่อแถวอะไรกันนะ ชวนเด็กๆต่อแถวไปกับเหล่านกนานาชนิดที่มีทั้งนกตัวเล็กและนกตัวใหญ่ นกที่คุ้นตาและนกที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนทั้ง 50 ตัว การต่อแถวครั้งนี้จะมีอะไรรอพวกเขาอยู่กันนะ นิทานเรื่องนี้นอกจากจะส่งเสริมจินตนาการและทำให้เด็กๆได้รู้จักสัตว์ปีกแล้ว ยังส่งเสริมเรื่องการทำตามกฎกติกา เรียนรู้การเรียงลำดับจำนวนนับอย่างง่ายๆ ทั้งยังได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกัน เรียนรู้ทักษะการยืดหยุ่นความคิด การมุ่งสู่เป้าหมาย และทักษะความจำเพื่อใช้งานอีกด้วย